แต่คนจะรู้จักชาลิสาคัมแบ็กตั้ตนานเสียงในติ๊กต็อกอ้าวชื่อชาริสาจริงป่ะเพื่อนไม่จริงอ้อาวนี่คือไม่มีใครเคยรู้เอางี้เพื่อนแต่งรูปให้หนูดูหน่อยแต่งตัวเพื่อนเนี่ยให้ดูเท่าไหร่ไม่ยากนะ<า>มีเทคนิคลับอะไรไหมที่แบบตีให้แต่ก็ไม่โป๊ะเลยนะใช่คีย์ของการแต่งรูปเราให้ไม่โป๊ะคือคือเนี่ยแบบซีเครทมากเลยพี่เอ,อิร์ก มีสัมพันธ์กับคนที่ร้องดีเคยคุยมีเพื่อสมัครไปร้องให้ไปอ่ะใช่แบบพี่แบบเนี้ยแบบโดนเย้รู้้องสารมากน่าหลังสุด ก็ใจคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการทุกคนชื่นชอบเหลือเกินคนนี้ขอน,อนอนด้วยจะเป็นใครไม่ได้เลยค่ะเพราะตอนนี้ดังมากเป็นเน็ตไอดอลที่โพสรูปโพสคลิปคนกดไลค์กดแชร์อย่างรวดเร็วอย่างรู้เร็นแล้วเป็นใครไปขอบ้านเขาก่อนเร็วอุยอ้ยอุย้ยสะดุดป้นหนายจามาแล้วจ้า ว่าอะไรคะมีใครโอ้ขอเวลาดิคืนนีย้ยูนี้จ้าโยโยูดโยูดีแล้วพี่แอ๊มี่ทำไมวันนี้ค่ะคืนนี้ขอนอนด้วยได้ได้มันเข้ามาก่อนห้องเพลออยู่ชั้นไหนไปไหนอ่ะไปห้องพี่เอ๋อไงหนูมานอนกับพี่เอ๋อหนูก็ต้องนอนในห้องไงนี่นี่ไงนอนนี่ ห้องนี้ฮะหอมพ่้หอมละมาเร็วมันตรงนี้ได้เหรอพี่เอิร์กได้เลยนอนเตียงเล็กนะเรายังเด็กนอนเตียงเล็กอ๋อโอเคงั้นห้องพี่เอิร์กก็ใหญ่สุดในบ้านเลยดิใหญ่มากขึ้ลิฟวิงลูมโอ้ยงั้นหนูขอรื้อนะเพราะว่าตามธรรมเนียมบ้านอ่ะมันต้องรื้อคือห้องบ้านเนี่ยอาจจะห่วงไม่อยากเลื้อแต่บ้านนี้รื้อได้เลยเพราะพ่อพันก็เหมือนรื้ออยู่แล้วก็รื้อได้เลยเอาให้มันพังไปก่อนเดี๋ยวก็ยังได้โอเคมาตรวจกันว่าห้องนอนพี่เอิร์กมีอะไรบ้าง สงสัยอะไรบอกได้เลยเจอเงินท้าเรยอันนีเยินใครไม่รู้เพิ่งเจอเหมือนกันแต่เก็บได้อันนี้เก็บได้เขียนเขาก็บอกได้อันนี้กินแต่เมื่อไหร่อันนี้คือเพิ่งเมื่อเช้าเเห็นอีโคเฮาส์ปะที่เขาจะแบบใช้ระบบพลังงานไฟฟ้าแต่บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านประหยัดน้ำคือแก้วจะไม่หลคือจะกินซ้ำถ้าแขกวางใหม่คือเทดิมได้เลยนะคือพร้อมดื่มเลยเลยคือถ้าอยากทานทานได้เลยเนื้อของต่างๆนานา โหอันนี้กระเป๋นิสาได้ใช้บ้างไหมใช้คือเป็นลักชวรี่แบรนด์ที่สุดในบ้านนะอันนี้ของห้องนี้ลักชวรี่สุดแล้วนะโหเน่ยอะไรเยอะยันไม่หมดเลยเนาะอันนี้ก็คือเรด้วยความที่เป็นบ้านแบบสาวสองเนาะอยู่กันเยอะอยู่กันรวมก็จะมีของคอสตูมเยอะมากมายอันนี้ไม่ได้อ่าติดไว้บะโยชน์นะเคยเห็นที่บ้านที่ต่างจังหวัดที่เขาแบบบ้านนี้ไม่มีผู้หญิงบ้านนี้มีผู้ชายนะอันนี้หงอกฮงนะไรผีมาไม่เคเห็นกระป่ายมีผีบ้างนะคือก็บ้านนี้ผู้ชายเ่ะงี้เ๋ยเดี๋ยวพี่เอาพาทัวร์ดีกว่าเพราะว่า นอนไม่กล้าจับเลยไม่รู้ว่าต้องยังไรหรือจับได้บ้างก็เดินมาเลยตรงนี้จะเป็นส่วนห้องนอนห้องถุงใหญ่นะแต่ถ้าว่าไหนอยากนอนห้องอะไรก็จะเป็นห้องนี้ฮะอันนี้ขอบเพื่ออำทางตัดจังหวะให้เก็บไว้นี้ก่อนคืออันนี้เขาเรียกว่าอินคาเซ็ตมากกว่าเป็นแบบห้องหนึ่งตัวห้องอะไรอย่างเงี้ยเดินผัานไปนี่จะเป็นห้องครัวละเงี้ยแสดงว่าพี่โอก็คือแบบนอนเสร็จก็ลุกไปกินได้เลยใช่อแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนในส่วนตัดเย็บตรงนี้ได้เลยเฮ้ยบ้านนี้โลดอ่ะใช่ คือบางนีก็คือว่าแบบปกติแล้วถ้าเกิดเป็นนิสาอะไรเงี้ยก็คือส่งตัดตัดเองเจ็บเองเลยอะไรเองเลยจะบอกตรงนะเป็นกานเธอเป็นงาน,อางนบอกพอไม <c oughs> ่ต้องครบเครื่องอันนี้ตานนี้คืออย่างที่บอกว่าคือเราจะ,ราจะประหยัดน้ำด้วยไงเราจะใช้นวนไปเรื่อยเรยเราจะไม่ใช้ลาคือนาน้ำบ้านเนี้ยข้าข้าหนานย <c oughs> ี 5, ่สิบค่ะห้ายี่สิบยังเคยใช้น้ำ <c oughs> โอเคเดี๋ยวคือชื่อเสียงแรงน้ำพี่เยอะเยอะเราไปนั่งเมากันดีกว่า เอางี้พี่เอ,อิงแนะนาตัวอีกรอบนึงเ่อคนในช่องหนูไม่รู้จักเยอะคือคือเป็นเกียรตินะได้มาอยู่ช่องผู้หญิงแท้บ้างว่าไม่เคยได้อยู่ช่องผู้หญิงแท้เลย <S <S 2> <S 2> ก็ชื่อว่าชาิสานะคะเออคือจริงอ,อดีตเคยแต่งรูปประวัติก็ยังแต่งแต่ไม่ก็แค่ไม่ได้ทาคลิปไปเฉยอ่าหลายคนจะรู้จักจากพี่เอิงนะคะชาริสาคัมแบ็กใช่คัมบ็าชื่อชาริสา,าจริงปะพี่เอิงไม่จริงอาวคือเรื่องหนงเรื่องอ่ะชอบเกีารติสามากอ๋อชาิสาเดอะเฟซ นี่คือไม่มีใครเคยรู้แล้วเราก็ตั้งต่าเขาแต่ว่าเอ้ยถ้าชื่อคาริสาเลยมันแบบก็ปแปลกปะชาริสาละกันอ๋อก็อเลยเปลี่ยนอีกนึงคนก็รู้จักในชื่อชาริสาแล้วเรียบร้อยตำนานเสียงในติกตอกเอายิ้นนะเอายิ้นนะอนนะขอหนูขอสดๆตรงนี้เลยซีเขิดน,นะแต่ก็จะรูดได้อเอายิ่ชาริสาคัมแบ็ค แล้วเธอจะเปอินพอไวเสียงเยอะเอางี้พี่เอิร์กแต่งรูปให้หนูดูหน่อยแต่งตัวพี่เอิร์กเนี่ยให้หนูเท้าหน่อยไม่ยากนะไหนลองเลยออามาหลังจากได้รูปแล้วพี่เอิร์กอีกหนึ่งอย่างที่พี่เอิร์กเก่งมากคือการละครซิงหอข่าวจริงนะเนี่ยก็คือกองข่าวแล้วพี่เอิร์กแสดงละครเก่งมากคือจะใช้คำว่ามากมาก สอนหนูบ้างนิหนูอ,อยากแบบไปแคสติ้งหนูอยากแบบไปแบบช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าแต่นี่ว่ายากเพราะว่าอันจริงนะเรื่องอินเนอร์เรื่อง Inner, อะไรมันสอนได้แต่ว่าหน้าตอนเนี้ยแสดงไม่ได้นะบทไหนก็ไม่ได้โหแรงมากสิ่งมันเกิดไปโตเด็กนะเยอะยิมหน่อยไม่มีปกติก็ยืมคนอื่นเขาใช้ในบ้านเนี้ย รอหนูแป๊บเดียวหนูสั่งก่อนไม่ถ้าตัาง่งเีมันนานเป็นอาทิตย์ไม่รอนะเดีแปบ๊บเดียว25นาทีถ่า25นาทีถ้าสั่งจากฟูดแพนด้า25นาทีรับของได้เลยค่ะปกติจะรู้จักฟูดแพนดา้าจากของกินเนาะพี่เอ๋เขามีขายอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงนะคะอาหารสดเครื่องดื่มความงามดอกไม้ ก๊เจ็ดมีเยอะมากจริงมากกว่า7,000ล้านค้าค่ะไม่ว่าจะเป็น p พ n d a Mark t o ทอปโลตาส b ิ๊กซีแฟ mart เยอะแยะมากมายวันนี้คือสั่งได้เลยที่ฟู o d p a นด้าง่ยมาก เปิดแอป g ูดแ l e ดแล้วก็เลือกบริการ Joy Series M นี่เห็นไหมแล้วพอเข้าไปปุ๊บจะมีร้านขายเยอะมากเลือกกดเลยนะคะว่าจะเอาร้านไหนที่ใกล้บ้านเราคะ่ะพี่เอิรที่สํคาคัญโปรโมชั่นแน่นเมนืองคะ่ะไม่ว่าจะเป็นโลตัสท็อมีเยอะแยะมากมายเลยนะว่ายว่าบิวตี้อ่จะจัดให้ครบหมดเอเอเนี่ยเลือกเลยเอาไหนเอเลโน no no. <know> ่เนาะเอเลโน่แก้มรองพื้น<า>ต่งตงตงางๆอุยเยอะมากเออเอาหมดเลย ้ใหม่จ้าใช้โครตรงนี้ลดได้เลยนะคะ35%ลดสูงสุด200บาทเมื่อสั่งครบ300บาทหยุยคุ้มมากแต่ลูกค้าปัจจุบันไม่ต้องน้อยใจนะจ๊ะเพราะว่าใช้ขอส่วลดตรงนี้นะคะลด20%ลดสูงสุด100บาทเมื่อสั่งครบ300บาทจ้ารอแปบ,บเดียว25นาทีระหว่างรองนี้โชยดูหน่อยแต่งรูปเริ่มเยอะมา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  ่จริงเนี่ยวางมือไว้แบบนี้นะฮะถือว่าเป็นจุดเสี่ยงเพราะมันมีสิทธิ์ที่มือจะโตเต็มพราเวลาสูงมากเพี่วเ,เคยแต่งแบบนานสุดกี่นาทีาเกืมมอบชั่วโมงก็คือตอนฮาร์วีอ๋อ,อเพราะมันทั้งลบกางเกงทั้งอะไรเงี้ยมันยากอ่ะคือเมื่อก่อนมันเร็วเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ว่าท่านี้ไง <c oughs> มันสัดสนมันยังพอมีมันยังพอได้อะไรเงี้ยต่นนีไม่ได้รอกยากต้องลบเหนียงวาดคอ สบายจนเหนื่อยอ่ะอันนี้มีคนสอนพี่เอิกปะไม่มีคือใช้มันนานก่อนที่จะมีเฟซจูนก็ใช้เมยตูก่อนที่จะมีเมยตูก็ใช้แอปจีนอใช่มันก็เลยแบบเหมือนพัฒนามาตามเทคโนโลยีของมันแล้วก็เลยแบบไปได้เร็วอันนี้คือว่าง่ยงวา แต่งรูปเก่งอมันอยู่ที่ฝึกฝนใช่มันไม่ได้ว่าแบบเออต่อให้เรียนรู้ให้ตายมากี่ร้อยพันคนนะถ้าเราไม่ฝึกฝนนะก็ไม่ไม่ตานไม่มียนโป๊ะแล้วก็คือิ่งนี้ต้องทําบ่อยๆคือเวลาแต่งอะต้องคอยซูมออกนะว่ามันแบบพอดีเลยอยกใช่โยกเยกเอ่ยใช่แต่งแล้วรู้สึกไงเวลามีคนมาบอกว่าแต่งรูปจัก ไม่ตรงปะไดให้รู้สึกยังไงแต่รู้สึกแบบงงอ้าเขาก็เราก็ทำคลิปให้ดูแล้วเนาะยังจะมาเว้นว่าแต่งรูปอีกก็คนเขาเขารู้กันแล้วบทแล้วอะเี่เจะมาพูดทำไมอย่างเงี้ยงงแบบนั้นมากกว่ามีเทคนิคลับอะไรไหมที่แบบตีให้แต่ก็ไม่โปะเลยนะใช่คียของการแต่งรูปเราให้ไม่โปะคือรูปต้องชัดชัดแบบละเอียดเพราะว่าเวลาเราแต่งรูปอะแอปมันจะลดทอนความชัดของภาพไปใช่เลยแล้วที่คนเนี้ยมันมีเลนส์ นั่นแหละคือขีย์ที่ทำให้จับโปยะยากขึ้นเป่งดีออมาแล้วเหรอเฮ้ยเร็วมากยังมีแต่งไม่ทั้เสร็จเลยเนี่ยคูออทดทันดามาส่งแล้วครับผมขอบคุณนะคะรวดเร็วทันใจมากเลยคะ่ะไปไปแต่งหน้ากันโอ้มาแล้วคะ่ะเอาจริง ไม่ถึงที่พลานาทีเลยเนาะใช่โ<ห>ู<ม>้เยอะมากมีมากกว่าเจ็ดทลรานขาเพื่อยากได้อะไรสั่งได้เลยในฟูล์มแพนด้าดูว่าเขามีแต่อาหารนะเนี่ยตอนแรกอ่ะโอ้ยทำไมแต่งอย่างนั้นนะคือแต่งนะ<ด>เป็นวเนี่ยเป็นอยู่นะดิจะใจทักอย่างนี้แล้ว, <c oughs> วไม่เป็นหรออาร์ิเขาไม่ไม่อยากคือไม่ไม่อยากสอนนะคือเวลาลงแป้งอ,ะอ่ะคือพี่ไม่ใช่พับนะถ้าเป็นแบบโปรเฟชชั่นอลอ้าวใช้อะไรเอาเล็บขูดแล้วถูกไปเลย หน้ามันจะได้เ,นเ็นเบนเเพ้เอย่างงี้นานใช้เวลานานปกตินี่แต่งหน้านหนึ่งนาทีออกบ้านแล้วก็เข้าใจแต่งยากใช่ไหมหน้าม,มันน้าจืดอ่ะ,ะเทียบอะไรเลย,ยาหาว่างู่งานี้นะคือคิวพี่เนี่ยจะมีความเชฟมีความคือเหมือนแบบคือตัวแม่คือถ้ามองกันมารู้เลยคนไหนตัวแม่คนไหนแบบไม่สู้คนอนะ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะขอสอนหน่อยนะถ้าสมมติเราไม่ชอบอีเนี่ยเราจะแะ่เราบอกมันยังไงลองทําให้ดูหน่อย เอ้ยไม่ชอบแล้หรอนึกว่าเล่นนึกว่าเพื่อนเล่นกันแบบขำๆเอาแล้วทับยังไงเถอะคือถ้าไม่ชอบมันจะแบบหลับตาก่อนคิดไม่หัวแล้วลืมลืมแล้ลืมให้เร็วนะเห็นไหมไอ้ยิงคือถ้ารู้สอกลมได้อ่ะคือว่าตก็คือเน้น้องูฝึกเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวแบหนูรีบแต่งเลยเดี๋ยวหนูแต่งหน้าเสร็จพี่เขาสอนการแสดงแล้วหนูอยากเป็นนักนักแสดงอ่ะหนูอยากเป็นพี่เขาเหนื่อยหน่อยนะแน่นจริงจริงแต่ก็พยายามสู้ๆนะสู้ๆ โอ้อยน่าเงี้ยเรายากนะสื่ออะไรมาคล้าอะไรอ่ะไม่เป็นลิงี้ยเนาะก็ลองมาปัดดูแล้วกันเผื่อจะสู้กันได้บ้างคือเนี่ยต้องปัดให้ได้แบบเนี้ยดูตัวอย่างนะคือที่เลอะเลอะเปิดตามไม่ใช่เลอะนะตั้งใจให้ตามมันดุตามมันคมอ๋อคือนั่งคู่กัแล้วคือพูดตรงนะเหมือนนผู้จัดก,การเราที่เป็นดาราคือวันนั้นเห็นแนนลงสตอรี่ขายนี่เออเฮเบรีว่าไม่สาวภมกี่วันนะเจ๊ ขำๆนะนี่ไม่สับเป็นเดือนงงไปเลยสรวยเกาหลีวอสรวยฮิมาวอไม่ไหวหุยแต่งเร็วมากเสร็จละเสร็จละแต่งน้าเสร็จละใครอยากได้เครื่องสับอางพันใจต้องฟู้ดเพนด้าไงเสร็จพันกว่าล้านคาคาในแอปเดียวเอางี้เรี่ยงกล่นไไ้ทุกบทไหมทุกบททีบทแตกทุกบท ดนูขอบทหนึ่งเลยต่อแม่ไฮสคูพร้อมตกลูกคนเดียวกันโตยามนั่นมืดแกเนี่ยเหรอยังเด็กใหม่ถ้าแกดูว่าพ่อสมินใครกับสมิพูดแบบนี้นะน้าสัแบบลายขึ้นอันนี้คือลายมากลลยกลัวปะไอ้เหอกลัวปะจริงจริงบทมันลายอ่ะกลัวเป็นกกัวเกินบทที่สองใจดีแม่พระชอบทำบุญ อันนี้เราได้ใช่ละกับพิบตาชา,าขอบคุณจ้าถ้าลืมตาปุ๊บยิม้มมือค่อยๆขึ้นมือลงก็หมดทันทีเขาจะนี้อันนี้จะเป็น,น,นคือเรียบร้อยอิ่มบุญพอพอ,พอเล่นได้ไหมเนี่ยพเอก็ใจไหมเอ้ยใจค่ะลองเล่นให้ดูหน่อยเอาบท<อ>ไหนเอาบทแบบเอาให้มันไก่ตัวนะ สาวนาจืดลรู้คนจีนพี่เราไปเอาอจีนพี่แล้วพี่เราโดนแกลงแต่แม่เราเป็นแบ็คอัพท<อ>ี่บ้านเราไข่เขาแกงอ่ะคือบทอันนี้ก็เอาแบบไก่โตเลยเพราะกลัเล่นไม่ได้รจริงๆนะอ่ะลองให้ดูหน่อยสามสองหนึ่งอันนี้ขาก่อนถูกนะจะเฮียก็ไม่ถูกนะเพราะเราจะไปช่วยพี่เจอหน้าพวกนั้นพวกมึงน,นี่หรอสมาตบพี่กูนึกออกไหมอ,อันนี้ขึ้นถูกคือสอนไปคือใช้ได้ใช้เลยอีกรอบสามสองหนึ่ง เจอหน่อยดิด้อดิ่บบีแล้วไปแคสเหรอคือเผื่อเราให้อ่ะละครเรื่องเมื่อกี้คือเป็น R G B T ที่แบบส่งเสริมการรักกันในครอบครัวมากคือแบบถ้าแอถ้าสมมตินี่เป็น R G B T เ้วดูนะคือแบบอยังมีหน่อแบบเนี้ยคือมันปกป้องกันคือเล่นดีมากเลย อันนี้นนอยากได้อีกบทหนึ่งไหมบทอะไรแบบคนนั่งคุยกันสองคนเป็นแบบเพื่อนมานอนบ้านแล้วก็แบบถามกันไปเรื่อยเปิดแล้วเกิดหิวอยากกินไก่ทอดแต่นี่ไงใช่เลยจัดมาให้พี่เอิร์กเลยโลดมากเอางี้พี่เอิร์กระหว่างทานไปกินไปขอเข้าสู่ช่วงนี้หน่อยช่วงไหน เสืออุ้ยนี่พูดคำหยาบนะขอร้องช่วงนี้เลยขอเสือกหน่อยให้กินจริงๆริงบ้าเลยว่าให้แอโห,โหิว,วให้กินจริงให้กินจริงไม่เ,มเคยจะบอกว่าเข้าสู่ช่วงเสือช่วงนี้ก็คือจะถามถ่ายนู่นนี่นั่นนอนถ้าเกิดคำถามไหนถามไม่ได้สกิลหลังนะหนูจะได้อ,อึ๊บให้ลองลองสก,กิลก่อนไหมได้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 แบบนี้อันนี้คือสกิล เระทุบจีนทุบมือใหญ่ครั้งแรกให้เจอหนูรู้สึกยังไงกลัวฮะคือต้องบอกว่าถ้าอยู่ไปเรื่อยจะรู้นี่เป็นคนที้เขินมากเออแล้วแนนจะเป็นคนที่แบบว่าเข้าไปที่ไหนก็จะแบบว้าวแล้วนี่ยเป็นคนขี่เขินคือการที่เป็นคนขี่เขินคือจะไม่อยากให้ใครพูดถึงตัวเองอ่าที่หนูเจอพี่เอครั้งแรกหนูกลัวไหมนีย มันไม่แป่งนะไม่เปร็ไม่ใช่ว่าว้นนะแต่แบบว่าสูงใหญ่มันมันกลัวแล้วพี่เอาผมยาวตรงแต่งหน้าสายฝอมาแล้วแบบเหมือนมือตกแบบนี้ยลูกลัวอย่างเงี้ยเลยไม่สบจ้ะเคยไปตากฝนต่กลัวใช่ไหมล่ะเราเราพอแล้วมาคุยกันหลักก็จะจบละแต่ว่าพอคุยกัเพื่อนๆน่ารักมากสุดๆคำถามข้อที่สองความรักดีกว่า คือ <c oughs> เนี้ยแบบซกเรตมากเลยคนจะรู้กันนะเฉพาะคนในแกงง๊งเท่าน,นั้นแล้วเขาบอกหนมาว่าพี่เอิร์กมีสัมพันธ์กับคนที่รักพี่เรียกว่าสัมพันธ์เล <s aren> <s aren> ยฮะเรียกว, <c oughs> ว่าเคยคุยนานแล้วนะตอนนั้นเราย,ยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่เลยตอนนั้นยังผอมสวย <c oughs> คุยกับเขาคือ ดึกๆก็คือโทรคุยโอ้ยแบบรักวานาใช่แบบใส่แล้วพี่เคิดไหมว่าเพลงน่ะเขาแต่งมาให้เราคือลึกๆเลยนะอยากให้เป็นเราแต่พอคิดดีแล้วไม่น่าใช่เพราะแก้มเราก็ไม่น่าแสดงได้เพราะสีผิวเราเป็นโทใส่ฝอเ่าจะเป็นอมเบือๆมากกว่าอ่ามันเป็นอย่างนั้นไปเอางี้มาถึงคาถามพีคเลยเราเรื่องเซ็กส์ให้ฟังหน่อย <H uy> อันนี้เล่าแบบไม่ไม่โกหกเลยนะเออเป็นคนไม่ชอบมีเซ็กฮะแต่ชอบมีแฟนแบบจับมือก<ช>อดนจับมือกอดกันชอบโดนตัวชอบอยู่ใกล้อไรเงี้ยแต่ไม่ชอบแบบมีเพศสัมพันธ์เคยถึงขั้นแบบว่ามีเพศสมบัดไปร้องไห้ไปอะใช่แบบฟี่แบบเงี้ยแบบโดนเย้รู้น่าสั่มาก แล้วหมดนี้กคือพี่เอิร์กกินคนเดียวไม่แบ่งเลยยังไงเลยกินนายกินนายโอเคเดี๋ยวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะนอนนอนนอนตรงนี้จริงใช่ไหมใช่ตรงนี้เลยคือนอนไปด้วยกินไปด้วยได้เลยฮะใช่เพื่อการเองเพืทำไหมเพย่อทำถ้าบอกว่าไม่เคยมันก็โกหกไปเคยไม่เคยแล้วเดี๋ยววันนี้หนูจะลองไปครั้งแรกเราไปกินไปทำไงอ่ะปล่อยใจคิดม่ไรก็คิด เราจะชอบมองมันทำมันเป็นหลอดไฟนเขาจะมองชีวิตเราเป็นแบบไหนเรื่อยๆใช้ชีวิตเป็นเพลินเฮ้ยพี่นเ,เห็นอน,น,นอยนไม่ได้ทำไมแจกโค้ดก่อนอเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าทารลดไปเลย35%สูงสุด200บาทเมื่อซื้อขั้นต่ำสามร้บาทใส่โค้ดตามด้านล่างนี้เลยจ้าส่วนลูกค้าปัจจุบันนะคะไม่ต้องน้อยใจไปค่ะเพราะว่าเรามีโค้ดส่วนลดให้นะคะโค้ดส่วนลด20%นะคะ สำหรับลดสูงสุด100บาทเมื่อซื้อครบ3 0มอบาทตามโค้ดดางนี้เลยค่ะโค้ดนะคะสามารถใช้ได้แต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่30พฤศจิกายนนี้และใช้ได้เฉพาะช็อปจากฟูแพนด้าเท่านั้นจ้า <c oughs> โอเคนะกินไปนอนไปเหมือนเดิมเือถ้าเกิดว,ว่ามันยังคายอย่างนี้แล้วเราหลับไปก่อนใช่ไหมแล <c oughs> ้วเราเผิดตึกมาโ <c oughs> อเคอปลอดภัย ระบบต่อเนื่องเลาวเราฝึกได้ไหมแนนโอเคเกือบ <Okay. S 1> <c oughs> เพลินอ่ะ